ไทม์เช้าวันนี้นะคะ พูดคุยกับคุณกันทราลดาวัน ณ อยุธยากรรมการผู้จัดการสายงานธุรกิจค้าหลักทรัพย์ 1 และ Deputy Head of Retail Brokerage จากทางด้านของหลักทรัพย์ Finansia Syrus ค่ะ สวัสดีค่ะพี่กันค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับ
ครับผมหุ้นไทยยืนแถวๆ 1,380 มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ มองยังไงบ้าง มีโอกาสที่จะลุ้นต่อได้มากน้อยแค่ไหนฮะ
ครับพี่บอลครับนี่บวกแล้วใช่ไหมมองไม่ค่อยต้องเดี๋ยวนี้
บวกนิดหนึ่งครึ่งจุดครึ่งจุด
ดูตลาดหุ้นบวกต้องหยีตาดูนิดนึง
เออ
นะครับว่ามันบวกแล้วเหรอนะครับก็เป็นไปตามนั้นนะครับวันนี้ก็ดูแปลกนิดนึงต้องเรียน
ค่ะ
ทั้งสองท่านอย่างนี้คือว่าเราก็มองเงินเฟ้อสหรัฐเนี่ยก็ขึ้นมานิดนึงใช่ไหมก็ดู
ครับ
ค่ะ
มันดื้อเขาบอกมันดื้อลงยาก
อืม
อืม
ลงแล้วลงยากจริงๆเราก็นึกว่าวันนี้สงสัยหุ้นจะแย่กันทั้งหมดนะครับดาวโจนส์คงแย่แน่แดกคงแย่เราคงแย่
ค่ะ
ไม่เป็นอย่างนั้นวันนี้บวก
อืม
นะครับก็ผิดคาดผิดทฤษฎีพอสมควรทีเดียวแต่ก็โอเคในเรื่องอย่างนี้เราก็ถือว่าดัชนีก็ยืนได้1380นะครับเมื่อกี้พี่บอยถามถ้า1380ยืนได้แล้วเป็นยังไงเนี่ยต้องบอกว่า1380ยืนได้เนี่ยดีโดยเฉพาะถ้ายืนเหนือ1377ไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับโอกาสที่จะไปทดสอบด้านบนคือ1387มีโอกาสสูง
ครับ อืม
นะครับที่จะเด้งขึ้นไป1387แล้วก็ขึ้นไปที่1393ถ้าผมจำไม่ผิดคือเปิดแกลบเอาไว้ตรงนั้นนะครับเพราะตลาดที่ผ่านมาเนี่ยก็เลือกทางเหมือนกันว่าจะขึ้นหรือจะลงแต่ดูเนี้ยดูจากเนื้อข่าวดูจาก
ค่ะ
ปัจจัยต่างๆนะครับต่างประเทศบวกเลยก็น่าจะหนุนทำให้ตลาดหุ้นไทยเราดูดีขึ้นนะครับ
ค่ะถ้าเรามองปัจจัยภายในประเทศล่ะคะสาเหตุที่ตลาดหุ้นไทยเนี่ยไม่ได้ปรับตัวลดลงเป็นเพราะปัจจัยภายในประเทศหนุนด้วยหรือเปล่าคะพี่การมองยังไงคะ
มาด้วยครับอาจจะต้องอีกอย่างหนึ่งเลยลดลงไปแล้วนะต้องบอก
<laughs>
<laughs> นะครับต้องบอก
คือลงมาก่อนแล้ว
ลงมาก่อนแล้วนะครับ
ค่ะ
เรานำภูมิภาคเลยนะมาแต่ทางด้านลงนะครับ
ครับ แล้ว
ก็เป็นในเรื่องของอย่างนั้นงั้นแต่ในเรื่องของปัจจัยในไทยเนี่ยผมว่าไม่มีอะไรน่ากังวลนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ
อืม
เศรษฐกิจเองก็น่าจะโตดีกว่าปีที่แล้วนะครับท่องเที่ยวก็ดูดี
ครับ
พี่แมนพี่บอยดูนะครับแล้วไปนายกไปไหนก็บอกว่าต้องเน้นท่องเที่ยวเน้นท่องเที่ยวนะครับหรือดูจากหุ้นอย่าง AOT เงี้ยก็กลับขึ้นมา66ก็ตอบสนองของการท่องเที่ยวเราได้ดี
ครับ
นะครับดังนั้นเชื่อว่าตัวปัจจัยไม่น่ามีอะไรรอแต่คนมาซื้อเท่านั้นนะครับ
อืม พี่กันลองไปชวนดูไหมฮะต่างชาติ
ต่างชาติไม่ต้องชวนซื้อก็ได้ครับแค่ชวนให้หยุดขายก็พอแล้ว
คือนักวิเคราะห์หลายท่านเนี่ยมองคล้ายๆกันว่าครึ่งปีแรกเนี่ยเราอาจจะไม่ค่อยมีลุ้นเท่าไหร่ต้องไปรอครึ่งหลังของปีถึงจะขึ้นได้พี่กันมองตรงกันไหมครับหรือยังไงฮะ
ก็ผมว่าก็คือเป็นจุดที่บอยน่าเขาน่าจะขีดที่จุดว่าเฟดอาจจะเริ่มนโยบายลดดอกเบี้ย
ครับ
ประมาณมิถุนายนนะครับถ้ามีการจุดนั้นขึ้นมาถ้าทำจริงๆขึ้นมาเนี่ยขอสักครั้งหนึ่งแน่นอนตอนนี้ทุกคนก็บอกว่าปีนี้3ครั้งปีหน้า4ครั้งปีนู้น3ครั้งนะครับ
อืม
3-4-3 แต่ก็ต้องมาดูประชุมเฟดอีกว่าเขาจะเปลี่ยนไหมจะเป็น
ค่ะ
3-2-3 3-2-2 อะไรก็ว่ากันไปเพราะเนื่องจากเงินเฟ้อมันดื้อยังไม่ยอมลงนะครับงั้นคงต้องคอยมาดูในเรื่องนี้ทุกคนเลยบอกครึ่งปีหลังน่าจะดีซึ่งผมก็เห็นด้วย
ค่ะ
โอกาสที่หุ้นครึ่งปีหลังเนี่ยถึงบอกนักลงทุนหลายๆท่านเวลาเราคุยกันนะครับใครมีหุ้นก็ถือไว้ก่อนใจเย็นๆถามว่าอีกไม่กี่เดือนมันก็กลางปีแล้วนะครับเดี๋ยวเมษาก็เงียบๆฉะนั้นตอนนี้ผมเห็นด้วยที่จะเป็นครึ่งปีหลังเราน่าจะดีกว่าครึ่งปีแรกครับ
ครับ
พี่กันคะวันสองวันนี้เนี่ยนะคะก็คือเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ล่ะทางด้านของรัฐมนตรีพาณิชย์ของสหรัฐนะคะนำผู้นำระดับโลกบริษัทชั้นนำต่างๆเข้ามาพูดคุยกับประเทศไทยด้วยเรามีความคาดหวังในเรื่องนี้ได้ด้วยหรือเปล่าคะ
แน่นอนครับข่าวพวกนี้ คนระดับนี้มาประเทศเนี่ยมันก็ต้องมองว่าประเทศนี้มีอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ
ยิ่งตอนนี้เนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีก็พยายามเชิญชวนให้คนมาลงทุนในประเทศเราถ้ามีกลุ่มอย่างนี้มาบ่อยๆครับมาเยอะๆมาบ่อยๆก็ต้องมีกลุ่มหนึ่งสองสามกลุ่มที่จะเข้ามาลงทุนทำให้ภาพการลงทุนเราดูดีขึ้นเพราะเราเองก็ต้องการนะครับต้องการ direct investment อยู่พอสมควรทีเดียวสำหรับไทยนะครับแล้วก็ภาพพจน์ที่คนมาเยี่ยมแบบนี้เนี่ยก็โฟกัสมันก็จะมาอยู่ที่ไทยอาจจะทำให้คนนึกถึงประเทศไทยมากขึ้นมาเที่ยวไทยมากขึ้นได้ด้วยเหมือนกันครับ
ครับมี top pick ฝากนักลงทุนไหมครับช่วงนี้พี่กัน
Top pick ที่ต้องของ Financial Cyrus ให้อยู่หุ้นหนึ่งคือ KCG นะครับ ปัจจัยพื้นฐานอยู่ที่12 บาทคือคาดว่าปี 2024 เนี่ยกำไรจะทำ new high ต่อเนื่องนะครับ ก็อันนี้ก็เป็น top pick ของ Financial Cyrus นะครับ
KCG เหรอครับ
ครับ KCG ครับ
โอเค อ่อ
อันนี้อาจจะต้องเรียกว่าถ้านักลงทุนอาจจะต้องไปหาปัจจัยพื้นฐานอ่านเพิ่มเติมด้วยเพราะเราอยู่กันในตรงนี้มันอาจจะเวลาจำกัดนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะได้ในเรื่องของการทำ
โอเค ได้
new high ของรายได้นะครับ
ครับใครสนใจเดี๋ยวไปอ่านบทวิเคราะห์ของ
ค่ะ
Financial ไทยรัฐเพิ่มเติมได้นะครับวันนี้ขอบคุณพี่กันนะครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณอาจารย์ขอบคุณทั้งสองท่านครับ
ขอบพระคุณครับ